ถอยมาถอยมาถอยมา ไปไปไปกูคุ้มกันให้ เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าเร็ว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 
ไปนี่
ไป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 ตามตีตามตีไประวังด้วยระวังระวังด้วยนะ เอ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
โอ้ยเอ้ย
อุ้ยจำสแกร์
อีกดเปิดให้
อุ้ยหมูหมูไอ้เหี้ยเหี้ยใครยิงกูวะ เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง โอ๊ยโอ๊ย มีคนเข้าที่มาที่ไป
ไหนของเขาอ่ะ
กล่องขาว
เอาละเราเริ่มลุยกันเลย
ของอะไรครับจ่า
ขาว
เตรียมอุปกรณ์ทุกคน
บอกเลยว่าที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
จากสารที่เบื้องบนได้ให้มาคือเรือนี้เป็นเรืออับปางที่หายสาบสูญแล้วก็ให้เรานั้นมาเช็คดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราผ่านศึกสงครามมา2 ครั้งและครั้งนี้เราต้องผ่านไปให้ได้
หวังว่าคงไม่ตายแบบ ซอมบี้นะ
ก็หวังว่างั้น พี่ส้มกินแอปเปิลทอง
กินเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
มีอะไรเหรอ
ที่ขุด ระเบิดจะเอาไป
เออว่ามีระเบิดนี่ว่ะ
ลืมเอาลืมเอามีดติดตัวไว้ด้วยนะ
ได้เลย พี่ส้มลงมาเอาละทุกคน ลุยได้เลย
อืม
อย่างเหี้ยอะไรวะน่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอยใบ
พี90ดีกว่า
ถือปืนระยะใกล้เข้าไว้ครับเอ้ยข้างบนข้างบน
ใครนำจ้า เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย ไป เก็บพื้นที่เก็บพื้นที่
ร้อย
โอเคเยี่ยม คุณนำไปเลย ตีคนรู้ทางพี่ส้มอยู่หลังไว้นะ
ฟังข้างบนให้ดี
อยู่หลังกระโดดสอยหลังตูดสิ
คอยดูหลังไว้พี่ รู้สึกอันตรายยังไม่รู้อ่ะ
ไหนหันหลังมา
เอ้ยพี่อย่าใกล้ผมมากเกินไปพี่อย่าติดผมเกินไป
ระวังนะพื้นตรงนี้มีรู
รับทราบ
ข้างหน้ากูเลยเนี่ย รูเนี่ย
เฮียบรรยากาศแม่งหลอนสัตว์อะ
เช็คประตูทุกบาน
รับทราบ
เฮีย
พื้นเป็นรู
เฮ้ย
เอ๊ะอะไรวะตี
ซอมบี้
เหรอโอเค
โดด
ระวังนะพี่
อ้อมมาอ้อมมา
รับทราบรับทราบ
แต่ดูซ้ายผมดูขวา
รับทราบโอเครับนะ1 2 3ไป
เคลียร์
เคลียร์
เดี๋ยวเขาดูพิกัดแป๊บนึงเราควรต้องไปทางไหน
รับทราบ พี่ส้มคุ้มกัน
ตาซอมบี้
ไหนอะ
เดี๋ยวละ
ตายแล้ว
โอเค
จ้า
ตรงไหนตรงไหน พี่ส้มตามมาแล้วครับ นะเช็คหลังให้ดี
ไปไป
go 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 move move
โอ้ ไปไงวะเนี่ย
เออเวนเอ้ย
ครับ ทางนี้ไปไม่ได้เห็นเส้นทาง
ทาง ขาดไปไม่ได้ หาทางอื่นหาทางอื่น
เหี้ยอะไรมันโหยหวนวะ โอ้ปืนลั่น
โอ้ระวังระวัง
เออระวังทางด้วย
ดูทางนะพี่ดูทางด้วยดูทางด้วย
เราต้องเปลี่ยนเส้นทางเมื่อกี้เส้นทางมีปัญหา
เส้นทางมีปัญหา เราต้องลงไปข้างล่างพี่ส้มพี่ส้มไปไหนนี่ข้างล่างข้างล่าง
ไอ้ติดเมื่อกี้ติดเฉย
อุ้ย
ขวาเคลียร์
เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะมันไม่ใช่กดผิด หมูเหรอ
อะไร
แมงมุม ไม่รู้ยิงเลยตัวอะไรไม่รู้ยิงไปก่อน โอเคตายเชี่ยตัวอะไรวะเป็นแมงมุมเลย เช็คดีๆระวังด้วย กระสุนหมดอะ
ออกเคลียร์
reload ก่อน reload ดิ โอเคเต็มละ ทางไหนทางนี้เหรอ
การแป๊บนึงนะผม ไม่ได้อะไร
เฮ้ยพี่ระวังพี่ โอเค เคไม่อยู่ เป็นไรไหมพี่
เจ็บ
โอเคเปล่า
เรือหนึ่งขีด
โอ้ยเชี่ย รีบกินเลยพี่รีบกินยาเลยเออ ผมดูทางให้พี่
เจ็บเย้ย
เฮ้ยผู้หมวดต้องไปไหนต่อเนี่ย
ทางนี้ครับหัวหน้า
รับทราบ ไหนวะโอเค
หรือเปล่า
อุ้ยบรรยากาศมันได้เว้ย
ระวังนะตรงนี้ไม่รู้
โอเคระวังพี่ส้มเดินระวังนะตรงกลางนะ
ตื่นไปหน่อย
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
เนี่ย
ระวังไอ้พวกนี้ค่อนข้างอันตราย
กัดแรงโอ้ยเจ็บลั่น
โอเคลั่น
โอ้ลั่นอีกแล้ว
เอามือออกจากไกลปืนเด็กน้อยสิ
ไม่ได้มันช่วยไม่ได้อะ
เด็กน้อยมัน ปืนลั่น
ลั่นพี่อย่าไปอย่าแยกทางพี่รีบตามมาเร็ว มันอันตรายมากเลย เฮ้ยข้างหน้ามีตัวหนึ่ง ยิงแม่งทิ้ง โอเคตาย
ครับ
เรือนี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นวะ
หนึ่งตัว
ไหนครับ จัดการเลยค่อยๆลงไป
โอ้ย
เฮ้ยตีระวัง
ไอ้ที่ตกใจไอ้เหี้ยแม่ง
โอเค
โผล่มาต่อหน้ากูเลย
เคียตีเจอ jump scare ว่ะ reload อีก
จู่ก็โผล่มา
reload อีก โอเคพร้อม
รู้สึกเหมือนจะใกล้ถึงรังมันละ
รับทราบเช็คให้ดีเช็คให้ดี
วะ ซ้ายขวาหน้าหลัง
เช็คซ้ายเช็คขวาเช็คบันไดด้วยพี่
อะ
โอเคเหมือนจะเคลียร์นะ
บอกวะ
เหมือนในห้องอ่ะ
ระวังด้วยพี่รีบตามมาเร็วอย่าช้าพี่
มีตัวผีอยู่ในห้องอ่ะ
ช่างมัน เฮ้ยข้างหน้า
เอ้ย
อุ้ย jump scare สัตว์
ขนลุก เยอะ
จัดการเลย อุ้ยห้องแคบด้วย
ไม่ตกใจ
ทางไหนวะตี ผู้หมวด พี่ส้มเร็ว ฉีกกระสุนซะเออ้
ไปแล ว
ติดกันไว้ติดกันไว้อย่าแยกกันดีกว่าอย่าแยกกันนะ
อันนี้คืออะไรเหรอ
อย่าสงสัยพี่นี่ตามมาเร็ว
ใส่ไม่ได้ด้วย
เย่จัดการไปหนึ่ง
ใจจัง
ทางไหนวะ ทางนี้เหรอ เอ๊ะตีขอปั๊บนึง ผมจะเอา magazine ต่อแป๊บนะ ตี magazine ก่อนโอเคพร้อมละไป อุ้ยหนึ่งตัว ทำการเคลียร์ ตาย
ก็ยังมืดอยู่ดี
โอเค
เธอไปขโมยของเขาเขาก็จะไปขโมยของเธอคืน
โหข้างล่างเพียบพี่ส้มพี่ส้มอย่าโดดลงไปพี่ อย่าโดดลง
อย่าลงเชียวนะ
อย่าลงเชียวนะพี่ตกไปตายแล้วน่ะ
ไม่ได้จะลง
มันรอแดกเธออยู่ข้างล่างอะพี่
มันรอแดกอยู่นะอู่ข้างล่างเนี่ย
แค่เดินรั้ว มันปีนรั้ว
เฮ้ยเดี๋ยวจ่า
มีอะไรเหรอ
เฉยตกใจกันอะไรกัน
ถ้าลงไปผมรับผิดชอบนะพี่เฮ้ยพี่
เราต้องลง เราต้องลงว่ะ
เอาจริงเหรอ
รังมันอยู่ข้างล่างไม่ลงได้ไงอะ
โอ้
เคลียร์ก่อนไหมก่อนลง
เคลียร์ อยู่ที่สูงอะดี
เดี๋ยวกินแอปเปิ้ลก่อน กินแอปเปิ้ลก่อน
อย่าโดดลงไป กินแอปเปิลก่อน
เฮ้ยใครมีอะไรนัดอะ กาดแม่งดิ
กูไงแลมโบ้ซาด <laughs> ตาย ไปเลย
ตา cover ข้างบน
ตายหมดครับ
ผมจะ
ผม cover อยู่นะ
ตา cover ให้ผมหน่อยนะผมจะลงข้างล่าง
รับทราบผม cover อยู่ ลงไปเลยลงไปเลย
ต้มลงมา
อืม
ดูฝั่งโน้นเขาดูฝั่งนี้รอจ่าลงมา
โอเค กลับไป
ดูฟังไหม
MP5 ถือร้อยนักแล้วแม่งหนักว่ะ
จ่าลงมา
อะไรเขียวๆอ่ะ
นั่นมันเวลพี่ผมยิงทิ้งไปละ
นั่นนะ
ทางไหนวะ
เฮ้ย
นั่นเหรอ
อะไรวะเนี่ย
อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบไปหลบไปหลบไป มัน
พลอยตอนที่ทุกคนจะบอก
ย้าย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 เจอพื้นที่
โอเค ยังไงกุญแจ เจอฐานมาละ
เฮ้ยมันมา
อุ้ยหมู พี่ต้องลองหมู ยิงกระยิงกระเลย โอเคกูทำลายแล้วเหรอ ถอยมาถอยมาถอยมา เดี๋ยวเข้าดิไปเร็ว ไปไปไปกูคุ้มกันให้
ตามมาตามมาทางนี้
พี่ส้มพี่ส้มไปหาตี
ฮะฮะรูอยู่ไหน
อยู่นี่พี่
โอ้ย โอ้ยเจ็บ
ทางนี้ทางนี้เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้ารีบตามผมมาเร็ว ถือ MP5 ไว้ magazine เปลี่ยนใหม่ สลับแม็กก่อน โอเคพร้อมไปได้
ไปอย่างนี้
ไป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 ตามตีตามตีไประวังด้วยระวังระวังด้วยนะ ระวังระวัง
โอ้ย
อุ้ยเหี้ย รีบไปเร็ว
นี่ครับ
ข้างบน
เร็วขึ้นมาขึ้นมา
กำลังเสริมได้เตรียมฮอไว้ข้างบนแล้วเรารีบไปเร็ว
ไป เข้าไปเข้าไปเข้าไปเร็วเปิดประตูแล้วเข้าไปดิ
โอเคไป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 
อ่ะ
ไอ้ที่กดเปิดให้อยู่
อุ้ยหมูหมูเชี่ยเชี่ยใครยิงกูวะ
เฮ้ย
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่โอ้ผมกินยามึง โอเคโอเค รอดรอดรอดอยู่รอดอยู่ เชี่ยเอ้ยมาจากไหนวะ
ไหนวะอย่างนี้
ไหนต่อไหนต่อ ข้างล่างเพียบเลย
ครับทางนี้
โอเครับทราบ โอ้ยช่องแอร์
เนี่ย
เราเป็นผีช่องแอร์เหรอ
กูดูหลังก่อนดิ
ข้างหน้าตัวนึง
ข้างหน้าตัวใช่ไหม โอเคเดินนะ
โอ้โหเป็นฝูงเลย
ตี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  มาแล้วเพื่อนจะมาช่วยแล้ว โอ้ย
ใจขอบใจ
ขอบใจ
ทำไมยิงไม่ได้วะ
reload อีก reload reload พี่ส้มอย่าเกาะติดผมนักได้ไหมพี่
ขวา มันอยู่ติดมากกันไปมองไม่เห็นทาง
เออเมื่อกี้กูเห็นอะไรแวบๆปะวะ
โอ้เปิดลั่น
ระวังเช็คห้องเช็คห้องด้วยระวัง พี่ส้ม
นี่เจอละ
เร็วพี่
ทางออกละ
โอเค come on เร็วเข้า เร็ว
เร็ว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 
ไม่ต้องกลัวพี่ผม
ก็ไปสิก็บอกไม่ให้กอดติดอ่ะ ก็เดินไปดิเดี๋ยวเดินตามไป
เดินนำไปเลยโหพี่ ไปเลยเร็ว
นี่ทางนี้ทางนี้
ให้เขาบอกมาให้กอด
รู้ไม่เกาะติดแต่จังหวะนี้กูคุมหลังให้อยู่ไงพี่ นี่ไปเลย
ทางไหนวะ
ไปเลยไปเลยไปเลย อุ้ยซอมบี้ซอมบี้
เอ้ยจ้า
ชิบหาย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 
ขึ้นได้ไหมเออโอ้ยเหี้ยอะไรวะ
โอเคได้อยู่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 
ตัด skeleton
เฮ้ย skeleton ยิงกู
กระสุนหมดกระสุนหมดละ
โอ้ย crap creeper creeper ระวัง creeper นะ จัดการ creeper เลย เชี่ยมันเรืออาถรรพ์ชัดๆให้ตายเถอะ
มันร้องดังหนูก็เลยปิดมันไปแล้ว
โอเคดีพี่ตีตามมาตีตามมา
เนี่ย อืม
เฮ้ยตีข้างหลังมึง
เฮ้ยอะไรวะ
ใช่
เออโอเค เดี๋ยวเขารีบมารีบมาเร็ว
เฮ้ย ไอหัวหมู
ไอหัวหมูเหรอ reload ก่อน
ยิงไม่โดน โอเค
โอเคขึ้นลำละพร้อมเลย100 นัดนี่เลยวะ ก็พี่ส้มที่ตามมาเร็ว เดี๋ยวพี่ โอ้ยกูติดอะไรเนี่ย
ต้องขึ้นใช่ไหม ต้องขึ้นเราต้องขึ้น
รอยน้ำมันโคตรหนักเลย
ไม่ตอนนอนเขา
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าไปเร็ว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 
ยัง
ขึ้นหรือ ต้องขึ้นหรือลงวะเนี่ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยฮอจอดอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอตามที่สายเราบอกมา
ไปลงนะ
โอเคทุกคนขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยว คุณเจกูอยู่ไหนวะ
เฮ้ยยังไงฮอเจอแล้ว โอเค รีบไปรีบไปเร็ว
เฮ้ย
แล้วไปคนเดียว
ขึ้นขึ้นขึ้นไม่ฮอนขึ้นเอง
โอเคมาแล้วมาแล้วไปเลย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 
ต้องขึ้นยังอ่ะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นมาทุกคนแล้วไปเลยพี่
ขึ้นตั้งนานแล้ว อยู่ข้างพี่เนี่ย
โอ้ย
เฮ้ย ใครยิงฮอวะ
ไม่ได้ยิงอ่ะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะฮอไปไหนอ่ะ
ใครยิง ใครยิงฮอพังอ่ะ
เฮ้ยใครยิงฮออ่ะ อ๋อ
เดี๋ยว
เวนเอ้ย เราจะติดอยู่ที่นี่ไม่ได้นะ เวนเอ้ยคุมกันคุมกันคุมกัน เผื่อแม่งมา
ซ่อมให้
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าทำการซ่อมฮออะไรก็ได้อะที่เราสามารถเอาจากที่นี่ได้อะเร็ว
กันผมหน่อย
เร็วสิ เชี่ยเอ้ยกลัวแม่งมาจะมืดแล้วเนี่ย
ตกอีก
ถ้ามืดมาไหร่ก็ฝันร้ายแน่
บอกว่าเวลาขึ้นฮออ่ะ อย่าถือปืน
ๆโอเค ซ่อมฮอละ ขึ้นเลยขึ้นเลย
มาแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
ขึ้นยัง
ขึ้นแล้วขึ้นมาทุกคนละไปเลยไปเลย
ขึ้นอ่ะ โอเคโอเค
ไปเลย โอ้รอด นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วเรา เชี่ยอะไรวะนะเหี้ยกับฝันร้ายเลย